HomeReview วันนี้ค่ะไหมจะพาทุกคนนะคะมารีวิวโครงการบ้านเดี่ยวหรูในอาณาจักร แกรนดิโอ ดิ สแปนิช ที่สุดแห่งโครงการคุณภาพจาก เฟรเซอร์พร็อพเพอร์ตี้ โฮม ค่ะ และนี่นะคะก็คือ main gate ของโครงการ แกรนดิโอ รามอินทรา วงแหวนนะคะ ที่ดูหรูหราแล้วก็โอ่อ่ามากๆค่ะ ออกแบบมาในธีมสไตล์ Spanish นะคะ ด้วยสถาปัตยกรรมแบบ arch ที่เน้นเส้นความโค้งมนค่ะ ก็จะดูสง่างามนะคะ แล้วก็คล้ายๆกับพระราชวังหรือว่าคฤหาสน์ขนาดใหญ่ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีหอคอยค่ะที่ประดับตกแต่งนะคะ ด้วยผนังลายหินนั่นเองนะคะ ซึ่งจะทำให้โครงการนี้นะคะมีความสวยมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็มีหน้าต่างทรงโค้งมนแบบอาร์ชด้วยค่ะ ที่ main gate ค่ะจะมาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานจากทาง เฟรเซอร์ พร็อพเพอร์ตี้ โฮม นั่นเองค่ะ มีเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัย แล้วก็กล้อง ซี ซี ที วี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ที่นี่เนี่ยประตูทางเข้าออกโครงการค่ะจะแบ่งเป็น สอง ฝั่งแยกระหว่าง Resident แล้วก็ Visitor เพื่อง่ายต่อการเข้าออกโครงการนั่นเองค่ะ Resident จะเข้าออกด้วยระบบ Key Card Access ค่ะประตูรั้วเหล็กก็จะทำการเปิดปิดอัตโนมัติได้ในระยะไกลนะคะ ส่วน Visitor ค่ะ ก็จะต้องทำการแลกบัตรประชาชนเอาไว้ที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ความปลอดภัยค่ะ นอกจากจะมีอยู่ที่บริเวณ main gate แล้วนะคะ ทางโครงการเขาก็ยังดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับลูกบ้านที่นี่ โดยทุกหลังค่ะจะติดตั้งสัญญาณกันขโมย Magnetic Sensor ติดตั้งให้ทั้งหลังและก็ทุกยูนิตด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังได้เตรียมระบบ Smart Home ค่ะ เพื่อรองรับการใช้งานอย่าง Smart Switch Smart Home Smart Security และกล้อง ซี ซี ที วี ลูกบ้านแค่ติดตั้งในส่วนของอุปกรณ์นะคะ เพราะว่าเรื่องของระบบเนี่ยทางโครงการเขาได้จัดเตรียมไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ เข้ามาด้านในของโครงการ แกรนดิโอ รามอินทรา วงแหวนนะคะ เราก็จะเจอกับน้ำพุค่ะ ซึ่งเป็นแนวยาวทอดมาตั้งแต่ซุ้มประตูทางเข้าไปจนถึงคลับเฮาส์เลยค่ะ ซึ่งผังของโครงการนี้นะคะ เขาออกแบบให้ในส่วนของคลับเฮาส์แล้วก็สวนส่วนกลางขนาดใหญ่ไว้โซนด้านหน้าของโครงการ เพื่อให้ลูกบ้านค่ะสามารถเข้าใช้งานพื้นที่ส่วนกลางได้ง่ายนะคะ ส่วนถนน main ของโครงการ แกรนดิโอ รามอินทรา วงแหวนด้านหน้าเนี่ยจะกว้างถึง ยี่สิบสอง เมตรด้วยกัน ถัดเข้าไปด้านในค่ะ ถนนเมนจะกว้าง สิบสอง เมตร และถนนซอยกว้าง เก้า เมตรนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นถนนที่มีขนาดกว้างและรถสามารถสัญจรผ่านไปมาได้อย่างสะดวกค่ะ และนี่ก็คือคลับเฮาส์ของโครงการค่ะ ที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Plaza de España จัตุรัสสุดคลาสสิกในประเทศสเปนนะคะ ที่ผสมผสานความคลาสสิกและก็ความทันสมัยเข้าไว้ด้วยกันนั่นเองนะคะ ด้วยสถาปัตยกรรมแบบ arch ตามแบบฉบับของ Spanish Style ค่ะ ด้านหน้าของคลับเฮาส์นะคะ จะเป็นสระว่ายน้ำค่ะ ที่นี่จะมีขนาดกว้าง สิบ เมตร แล้วก็ยาว ยี่สิบ เมตรนะคะ ลูกบ้านสามารถว่ายน้ำออกกำลังกายได้เลยนะคะ เช็ควิวสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ค่ะสระว่ายน้ำที่นี่เป็นแบบสระระบบเกลือนะคะ และมีความปลอดภัย เพราะทางโครงการเขาแยกระหว่างสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ไว้ให้ค่ะ และนี่คือด้านในของ Co-working Space ค่ะทุกคนค่ะที่นี่นะคะก็เป็นพื้นที่ที่ลูกบ้านสามารถมานั่งเล่นนั่งพักผ่อนหรือว่านั่งทำงานได้นะคะ ในส่วนของ Co-working Space ค่ะก็จะสามารถที่จะมองเห็นนะคะวิวของสระว่ายน้ำแล้วก็สวนขนาดใหญ่ค่ะ ส่วนด้านข้างก็จะเป็น fitness room ค่ะฟิตเนสนี้นะคะก็จะมีอุปกรณ์เครื่องเล่นต่างๆที่ถือว่าครบครันมากๆ ไม่ว่าจะ cardio หรือว่า weight training ถูกใจสำหรับคนรักสุขภาพอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนพื้นที่สวนส่วนกลางค่ะจะอยู่ด้านหน้าของคลับเฮาส์นะคะในสไตล์ยุโรปนั่นเองค่ะซึ่งมีความสวยงามมากๆค่ะและบริเวณนี้นะคะยังมี jogging track ไว้ให้ลูกบ้านได้วิ่งออกกำลังกายอีกด้วยค่ะ ที่โครงการ แกรนดิโอ รามอินทรา วงแหวนนะคะพัฒนาบนที่ดินประมาณ หกสิบแปด ไร่กว่าๆค่ะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะในสไตล์ Modern European Style นั่นเองนะคะทั้งหมดเนี่ยสองร้อยห้าสิบเก้า ยูนิตด้วยกันนะคะซึ่งถ้าเทียบกันนะคะระหว่างพื้นที่ดินของโครงการกับจำนวนยูนิตเนี่ยก็ถือว่าไม่เยอะเลยนะคะทำให้บรรยากาศในการอยู่อาศัยในโครงการเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวนะคะน่าอยู่อาศัยแล้วก็ไม่แออัดด้วยค่ะ สำหรับแบบบ้านในโครงการค่ะมีให้เลือก สาม แบบรองรับครอบครัวขนาดใหญ่อยู่ได้หลายเจเนอเรชันเลยนะคะเริ่มกันที่แบบแรกค่ะชื่อว่าซาราโกซาค่ะพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อยสิบหก ตารางเมตรฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถนะคะมีส่วนพักผ่อนมีห้องพระห้องรับประทานอาหาร Laundry Room และ Maid Room ค่ะส่วนแบบที่สองชื่อว่าเมริดาค่ะพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางเมตรฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ มีส่วนพักผ่อน มีห้องพระ ห้องรับประทานอาหาร ห้องครัว Laundry Room และ Maid Room ค่ะ ส่วนแบบสุดท้ายชื่อว่าอบิลาค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถ มีส่วนพักผ่อน ห้องพระ ห้องทำงาน สระว่ายน้ำส่วนตัว ห้องรับประทานอาหาร Laundry Room และ Maid Room ค่ะ หลังที่ใหม่พาทุกคนมาดูนะคะเป็นไทยที่ใหญ่ที่สุดในโครงการค่ะหลังนี้แหละชื่อว่าอบิลานั่นเองนะคะกับพื้นที่ใช้สอย สามร้อยยี่สิบ ตารางเมตรและความพิเศษของแบบบ้านอบิลานั่นก็คือมีสระว่ายน้ำส่วนตัวอยู่ด้านในบ้านนั่นเองค่ะทุกคนเรามาดูดีไซน์ของตัวบ้านกันดีกว่านะคะเขาได้รับแรงบันดาลใจนะคะมาจากในสไตล์ของยุโรปนั่นเองนะคะโดย facade ด้านหน้าเนี่ยได้สถาปัตยกรรมนะคะมาจาก Neo Art Deco นะคะก็จะเลือกใช้โทนสีที่สว่างของตัวบ้านเป็นหลักค่ะมีการประดับตกแต่งนะคะผนังด้านหน้าเนี่ยกรุด้วยหินค่ะแล้วก็ใช้สีน้ำตาลอ่อนนะคะแล้วก็ตัดกับสีของหลังคานั่นก็คือสีเทาเข้มนั่นเองนะคะนอกจากนี้เนี่ยเขาจะใช้ facade ด้านหน้านะคะออกแบบให้เป็นรูปทรงของหลังคาจั่วที่ไล่ระดับกันทำให้บ้านเนี่ยนะคะเขาก็จะมีระดับมีลูกเล่นต่างๆเพิ่มเข้ามาแล้วก็ยังเพิ่มความสว่างนะคะของตัวบ้านด้วยช่องแสงนะคะที่มีความโค้งมนค่ะจึงทำให้บ้านเนี่ยมีหน้าต่างและมีช่องแสงเพิ่มมากขึ้นยิ่งเวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ภายในบ้านเราก็จะได้แสงสว่างจากธรรมชาติอย่างทั่วถึงนั่นเองค่ะไปดูฟังก์ชันอื่นของบ้านกันเริ่มกันที่พื้นที่โรงจอดรถค่ะ บริเวณโรงจอดรถค่ะ สามารถจอดรถ สาม คันได้สบายเลยนะคะ พวกรถ เอส ยู วี รถตู้ต่างๆ ก็สามารถจอดได้นะคะ ที่จอดรถตรงนี้ค่ะ ทางโครงการนะคะ เขาได้เตรียมระบบไฟนะคะ รองรับการติดตั้ง อี วี Charger เพื่อการใช้รถไฟฟ้าในอนาคตนั่นเองค่ะ ส่วนประตูนะคะ ตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยเป็นประตูของห้องเก็บของนะคะ แล้วก็เป็นทรงสูงด้วยบันไดนะคะ อุปกรณ์ทำสวนต่างๆ อุปกรณ์ล้างรถค่ะ เก็บไว้ในห้องเก็บของตรงนี้ได้เลยนะคะ ถัดมาที่เราเห็นประตูบานนี้อีกหนึ่งบานนะคะ ต้องบอกให้ทราบนะคะว่าที่นี่เนี่ยเขามีประตูทางเข้าสองทางด้วยกันค่ะ ก็จะมีประตูทางเข้าหลักเนาะ และส่วนประตูนี้นะคะ เป็นประตูที่เชื่อมจากบริเวณที่จอดรถเข้าสู่ในตัวบ้านนั่นเอง และที่นี่เนี่ยเขาจะมีห้องเมดด้วยใช่ไหมคะ เวลาเราจอดรถนะคะ เมดเนี่ยก็สามารถรับของจากเราบริเวณนี้ตรงผ่านประตูนี้เข้าสู่ห้องครัวได้เลยนั่นเองค่ะ ส่วนกรอบประตูหน้าต่างที่นี่นะคะ เขาก็จะให้เป็น ยู พี วี ซี สีขาวนั่นเองค่ะ ส่วนนี้คือประตูทางเข้าบ้านหลักนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ ประตูนี้จะให้ความรู้สึกหรูหราแล้วก็โอ่อ่านะคะ เพราะว่ากรอบฟาสาดค่ะจะสูงตั้งแต่ชั้นหนึ่งไปจนถึงชั้นสองเลยค่ะ และนี่คือด้านในนะคะของบ้านแบบที่ชื่อว่าอบิลานั่นเองค่ะ เปิดประตูเข้ามาเราจะพบกับความหรูหราแล้วก็โอ่อ่าเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเจอกับ foyer ค่ะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ Double Volume นะคะ จะอยู่ที่ หกจุดห้า เมตรด้วยกันค่ะ พื้นค่ะทางโครงการเขาให้เป็นกระเบื้องแกรนิโตไซส์ แปดสิบคูณแปดสิบ นะคะ จะทำให้บ้านเนี่ยมีความสว่างมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูโปร่งนั่นเองนะคะ ด้วยไซส์ขนาดของกระเบื้องแล้วก็ดูแลทำความสะอาดง่ายๆค่ะสำหรับบ้านที่นี่เนี่ยนะคะ เขาจะเป็นบ้านหน้ากว้างค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะแบ่งพื้นที่ออกได้เป็นสองฝั่ง หรือว่าแต่ละปีกของบ้านนั่นเองนะคะสำหรับด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการพักผ่อนนะคะ ก็จะมี living ห้องนอนนะคะ แล้วก็ห้องอเนกประสงค์ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของบ้านค่ะ ก็จะเป็นฝั่ง service นะคะ จะเป็นพวกพื้นที่ของครัว ห้องน้ำต่างๆ เดี๋ยวไหมจะพามาดูพื้นที่โซนด้านนี้กันก่อนค่ะ โซนแรกที่ใหม่จะพามาดูนะคะ จะเป็นโซนของ living area นั่นเองค่ะ บริเวณนี้นะคะสามารถจัดวางโซฟาตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆ แบบในบ้านตัวอย่างนี้ได้เลยนะคะ อาจจะเป็นโซฟานะคะที่เป็นลักษณะของทรงตัว L ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นโซฟาโดยรอบแบบนี้ก็ได้เนาะประมาณ สี่ ที่นั่งได้ดีเลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะวาง coffee table ได้ค่ะ หรือว่าอาจจะมีโต๊ะนะคะ ไว้บริเวณมุมหนึ่งของบ้านได้เหมือนกันเนาะสำหรับทีวีค่ะระยะสายตา ห้าสิบ นิ้วขึ้นไปได้เลยค่ะ ข้อดีของบ้านนะคะในโครงการนี้นั่นก็คือเขาออกแบบให้มีหน้าต่างบานใหญ่นะคะ แล้วก็ช่องแสงต่างๆเนี่ยรอบบ้านเลย เพราะว่าต้องการที่จะให้ได้รับแสงธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีความโปร่งของบ้านมากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือบ้านนะคะหันหน้าแนวเหนือใต้ค่ะ ก็จะรับลมแล้วก็หลบแดดยิ่งวันไหนนะคะ ที่อากาศดีๆ บรรยากาศดีๆค่ะ เราก็เปิดหน้าต่างให้ลมเนี่ยโฟลว์เข้ามาในบ้านได้ตลอดเลยค่ะ ถัดไปค่ะไหมจะพาทุกคนนะคะ ไปดูห้องนอนที่สี่ค่ะ ซึ่งอยู่ติดกับ living เลยค่ะทุกคน ห้องนอนที่สี่นี้นะคะ เหมาะที่จะทำเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุค่ะ เพราะว่าอยู่บริเวณชั้นล่างนะคะ เจ้าของบ้านเนี่ยแทบจะไม่ต้องเสียเงินในการต่อเติมให้ยุ่งยากเลยนะคะ เพราะว่าเขาเตรียมพื้นที่เอาไว้แล้วนะคะสำหรับห้องนอนนี้นะคะ ในห้องเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งห้องที่วิวดี แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวเนาะ อยู่ชั้นล่าง อยู่มุมหนึ่งของบ้านนะคะ ตรงนี้สามารถมองเห็นวิวด้านหน้าได้ค่ะ มีหน้าต่างนะคะบานใหญ่ค่ะ สไลด์เปิดรับลมได้เลย ส่วนด้านข้างนี้มีประตูนะคะ ที่เปิดเชื่อมออกไปบริเวณสวนด้านข้างบ้านได้เลยนะคะ ถ้าบ้านไหนมีผู้สูงอายุอาจจะต้องทำแรมนะคะ เพิ่มเติมเข้ามาเนาะ ก็สามารถให้ผู้สูงอายุเนี่ยเข้าออกได้ในบริเวณห้องนี้นั่นเองนะคะสำหรับห้องนี้ค่ะ จัดวางเตียงไซส์ใหญ่ๆได้นะคะ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ วางได้ครบเลยนะคะ และห้องนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งเลยก็คือมีประตูที่เปิดเชื่อมไปสู่บริเวณที่เป็นห้องน้ำค่ะ สำหรับห้องน้ำนี้นะคะ ถือว่าเป็น Double Access ค่ะ สามารถเข้าออกประตูได้สองทางนะคะ คือเชื่อมจากห้องนอนที่สี่ แล้วก็จากบริเวณตรงกลางส่วนกลางของบ้านนั่นเองนะคะ ภายในห้องน้ำค่ะ แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้นะคะ พื้นที่ของโซนเปียกค่ะ ก็จะมีช่องแสงแล้วก็หน้าต่างที่เปิดระบายอากาศลดความอับชื้น แล้วก็ให้แสงสว่างส่องเข้ามาได้นั่นเองนะคะ แล้วก็สุขภัณฑ์ต่างๆในห้องน้ำนี้ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ดังที่มีคุณภาพสูงค่ะ ส่วนห้องนี้ค่ะก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะทุกคนค่ะ อย่างในบ้านตัวอย่างนี้นะคะทำให้เห็นเลยว่าห้องอเนกประสงค์นี้นะคะทำเป็นห้องฟิตเนสแบบนี้ได้เลย อุปกรณ์เครื่องเล่นต่างๆ cardio weight training นะคะก็อยู่รวมในห้องนี้ได้ ห้องนี้ค่อนข้างที่จะมีความโปร่งแล้วก็แสงสว่างเข้ากำลังดีมากๆเลยค่ะ มีหน้าต่างนะคะ ตามมุมต่างๆที่ได้แสงจากธรรมชาติเข้ามา ห้องนี้สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานได้ เพราะว่าอยู่โซนด้านหลังของบ้านแล้วก็เงียบสงบ อาจจะเป็นห้อง home theater ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือถ้าบ้านไหนที่มีสมาชิกเยอะค่ะ ปรับเปลี่ยนห้องนี้นะคะ ให้กลายเป็นห้องนอนที่ห้าได้เลยค่ะ และที่เห็นนี้นะคะคือสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์นะคะในแบบบ้านอบิลานั่นเองนะคะสำหรับสระว่ายน้ำนี้เนี่ยนะคะ เวลาเราเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน ก็สามารถที่จะมานั่งแช่ผ่อนคลายได้เลยนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นธาราบำบัดนั่นเอง เพราะว่าเขาจะมีกระแสน้ำค่ะที่ปล่อยออกมาเปรียบเสมือนแบบการนวดการสปาไปในตัวค่ะ โซนถัดไปของบ้านค่ะ หมายจะพามาดู dining area นั่นเองนะคะ ซึ่งพื้นที่ของโต๊ะรับประทานอาหารค่ะทุกคน บริเวณนี้อยู่ตรงกลางของบ้านเลยนะคะ วางโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ประมาณ หกถึงแปด ที่นั่งกำลังดีค่ะ แล้วก็ตำแหน่งของการจัดวางโต๊ะทานข้าวนี้ดีมากๆนะคะ ด้านหลังค่ะมองเห็นวิวสวนหลังบ้านมีหน้าต่างบานใหญ่นะคะ ส่วนด้านนี้เนี่ยก็มองเห็นสระว่ายน้ำส่วนตัวนั่นเองค่ะ แล้ว floor to ceiling อะค่ะของตัวบ้านเนี่ยชั้นล่างจะอยู่ที่ สองจุดแปด เมตร เพราะฉะนั้นบริเวณนี้ถ้าจะติดโคมไฟห้อยแบบนี้ก็สามารถทำได้นั่นเองค่ะ ไปดูพื้นที่โซนต่อไปกันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือพื้นที่ของห้องครัวค่ะ สำหรับห้องครัวค่ะ ที่นี่เป็นห้องครัวปิดที่เป็นไซส์ใหญ่มากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ และในห้องครัวนี้นะคะ ตามผนังต่างๆเนี่ยเขาก็จะเน้นความโปร่งนะคะ ก็จะมีกระจกเข้ามุมให้ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นหน้าต่างบานสไลด์ค่ะ เอาไว้รับส่งของจากห้องครัวนะคะ สู่บริเวณที่เป็นโต๊ะรับประทานอาหารนั่นเองนะคะ ถัดมามีหน้าต่างให้อีกหนึ่งจุดค่ะ บริเวณนี้ค่ะ เปิดให้ลม flow ได้นะคะ ลมด้านหลังก็จะ flow เข้าสู่ข้างในห้องครัวนั่นเองนะคะ ห้องครัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นไซส์ที่ใหญ่มากๆ ทำลักษณะครัวนะคะ เป็นรูปตัว L ตัว U ได้เลย ตรงกลางค่ะทำ island ได้แบบนี้นะคะ ติด hood ดูดควันได้ สามารถวางตู้เย็นค่ะ ไซส์ใหญ่ๆได้เลย สอง ประตูแบบนี้นะคะ และห้องที่ติดกับห้องครัวค่ะ ที่เราเห็นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องสำหรับซักรีดนั่นเองค่ะ ส่วนนี้เป็นห้องซักรีดค่ะทุกคนที่ใช้คำนี้เพราะว่าเขาให้พื้นที่นะคะของห้องนี้ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะ มีประตูค่ะแบ่งแยกระหว่างห้องครัวแล้วก็ห้องนี้ไว้ชัดเจนนะคะ บริเวณนี้นะคะเดิมทีเนี่ยเขาจะเป็นห้องโล่งๆค่ะ เราก็จะบิวนะคะเป็นชั้นไว้สำหรับเก็บพวกอุปกรณ์แบบข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ในการแบบซักผ้ารีดผ้าได้เลยนะคะ เปิดประตูออกมาจากห้องซักรีดค่ะ ด้านนอกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องในส่วนของห้องน้ำ maid แล้วก็ห้องนอนส่วนตัวของ maid นั่นเองค่ะ ฟังก์ชันสุดท้ายนะคะที่อยู่บริเวณชั้นล่างค่ะ ก็คือห้องน้ำค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นห้องน้ำที่ ห้า หรือว่าห้องน้ำสำหรับแขกนั่นเองนะคะ แบบ powder room ค่ะ ด้านในห้องน้ำก็จะมีช่องแสงแล้วก็หน้าต่างระบายอากาศ หน้าตาห้องน้ำก็ประมาณนี้เลยค่ะ และโครงสร้างบันไดของแบบบ้านอบิลานะคะ ก็จะเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ มีความแข็งแรงเวลาขึ้นลงเนี่ยก็จะไม่มีเรื่องของเสียงเลยนะคะ ปิดทับด้วยไม้ค่ะ เข้าชุดกันกับราวจับบันไดนะคะ และที่เห็นตรงนี้นะคะ ราวจับบันไดเนี่ยก็จะเป็นระแนงเหล็กนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาจะทาสีน้ำมันทับนั่นเองค่ะ ก็จะได้สีที่สวยแล้วก็ดูแลทำความสะอาดง่ายค่ะ และที่บริเวณชั้น สอง นะคะ ของแบบบ้านอบิลานะคะ ที่โครงการ แกรนดิโอ รามอินทรา วงแหวนนะคะ ชั้น สอง เนี่ย floor to ceiling จะสูงอยู่ที่ สองจุดเก้า เมตรด้วยกันนะคะ พื้นชั้น สอง ค่ะ จะเป็นพื้น เอส พี ซี ลายไม้นั่นเองค่ะ บริเวณนี้ค่ะจะเป็นมุมอเนกประสงค์นะคะ เจ้าของบ้านเนี่ยก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนมุมนี้นะคะ ให้กลายเป็นหิ้งพระแบบในบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ซึ่งบริเวณนี้ก็ค่อนข้างที่จะโปร่งเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีช่องแสงแล้วก็หน้าต่างเพิ่มเข้ามาให้อีกหนึ่งจุดค่ะ ตรงนี้ก็คือ walkway ค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งผนังด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นผนังที่สามารถจะติดรูปต่างๆได้นะคะ ส่วนด้านนี้เนี่ยก็จะมีช่องแสงขนาดใหญ่นะแสงสว่างส่องเข้ามาเหมือนกัน แล้วก็อย่างที่บอกไว้ว่า Double Volume เขาค่อนข้างสูงนะคะ ตรงโถง foyer ที่เปิดประตูเข้ามาเนี่ยเราสามารถติด chandelier ใหญ่ ๆ แบบนี้ค่ะ ได้เลยนะคะ ซึ่งบริเวณชั้น สอง นี้นะคะ ยังมีพื้นที่อเนกประสงค์ด้วยนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ ที่พื้นที่อเนกประสงค์ตรงนี้นะคะ ก็สามารถจะปรับเปลี่ยนนะคะ ให้เป็นอีกหนึ่ง living ที่ชั้น สอง ได้ ซึ่งเป็น living สำหรับสมาชิกในครอบครัวนั่นเองนะคะโอเค บ้านไหนที่มีลูกๆชอบเล่นดนตรี อาจจะมีเปียโนแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าปรับเปลี่ยนเป็นโซฟาเป็นมุมดูทีวีได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะมีแสงสว่างนะคะ นั่นก็คือช่องแสงแล้วก็หน้าต่างให้เราด้วยนะคะ อีกหนึ่งจุดนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะไหมจะพาทุกคนนะคะ ไปดูพื้นที่แล้วก็โซนแห่งการพักผ่อนขอเริ่มที่ห้อง Master Bedroom ค่ะ มาดูห้อง Master Bedroom กันค่ะ ซึ่งห้องนอนใหญ่ของที่นี่นะคะ จะได้พื้นที่ปีกหนึ่งของบ้านไปเลยค่ะ เข้ามาด้านในก็จะเป็นห้องกว้างๆ โล่งๆ โปร่งๆ นะคะ ในพื้นที่ของโซนนอนค่ะ วางเตียงนอน King Size Queen Size ได้เลยนะคะ หรือว่าบ้านไหนเนี่ยที่อยากจะได้เตียงนอนไซส์สั่งตัดพิเศษก็วางได้นะคะ ด้านข้างเตียงตรงนี้ค่ะ สามารถวางโต๊ะข้างเตียงได้เลย ปลายเตียงนะคะ มีพื้นที่เหลือวาง daybed ได้นะคะ ถ้าใครต้องการจะมีแบบนี้ได้เลยเนาะ ผนังอีกฝั่งหนึ่งค่ะติดตั้งทีวีได้นะคะ ตรงนี้เนี่ย สี่สิบ นิ้วขึ้นไปได้เลยนะคะ ส่วนด้านนี้ด้านหลังของไหมตรงนี้นะคะ เป็นหน้าต่างบานใหญ่ค่ะ ที่เปิดสไลด์ออกไปได้เลยค่ะ เนื่องจากห้อง Master Bedroom ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ บริเวณนี้ค่ะ สามารถมีโต๊ะทำงานไว้ในห้องนอนได้เลยนะคะ ตรงนี้มีหน้าต่างให้ค่ะ หนึ่ง จุดด้วยกันนะคะ หรือถ้าใครที่ไม่อยากจะมีโต๊ะทำงานไว้ในห้องนอนเนาะ ก็อาจจะหาเก้าอี้นวดอะค่ะ ตัวใหญ่ๆ หรือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมพักผ่อนได้เลยนะคะสำหรับในบ้านตัวอย่างนี้นะคะ เขาเปิดพื้นที่นะคะ เชื่อมกันหมดระหว่าง walk-in closet และในส่วนของห้องนอนที่เป็นโซนนอนนะคะ เชื่อมต่อกันแบบนี้ได้ อันนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันนะคะบริเวณตรงนี้ค่ะทำเป็นมุมพื้นที่ของห้องแต่งตัวได้เลยนะคะ ด้านหลังของไหมทั้งสองฝั่งตรงนี้คือตู้เสื้อผ้าที่บิ้วสูงจรดฝ้าเพดานได้ถึง สองจุดเก้า เมตรค่ะ เก็บเสื้อผ้าของผู้หญิงและผู้ชายได้เยอะมากๆนะคะ รวมถึงถ้าเกิดใครอยากจะมีชั้นวางกระเป๋าก็สามารถไว้ในโซนนี้ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ค่ะมีพื้นที่ไว้สำหรับเก็บแบบพวกอุปกรณ์ต่างๆ เครื่องประดับนะคะ ทำเคาน์เตอร์ออกมาอย่างนี้ได้เลยนะคะ มุมตรงนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะ แบบตัวใหญ่ๆไซส์ยาวๆนะคะ แสงจากธรรมชาติเข้าได้หนึ่งจุดด้วยกันนะคะ บริเวณนี้มีหน้าต่างให้ค่ะ เวลาเราแต่งหน้าผู้หญิงเนาะก็จะได้แสงจากการแต่งตัวจากการแต่งหน้าซึ่งมันดีมากๆเลยเนาะ เชื่อมต่อกับ Walk-in Closet ค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำในห้อง Master Bedroom ค่ะ สำหรับห้องน้ำนะคะก็จะเป็นแบบ full function เลยค่ะ มี bathtub ให้นะคะ shower ค่ะ สุขภัณฑ์แล้วก็อ่างล้างหน้านะคะ ในห้องน้ำเนี่ยทุกคนเขาจะมีหน้าต่างแล้วก็ช่องแสงให้นะคะสองบานด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งห้องน้ำกว้างๆที่ฟังก์ชันต่างๆภายในห้องน้ำแล้วก็สุขภัณฑ์ที่เขาให้นะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ดังที่ได้มาตรฐานค่ะ และนี่คือห้องนอนที่สองค่ะ ซึ่งห้องนอนนี้นะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับห้อง Master Bedroom นั่นเองนะคะ หมายจะบอกนะว่าห้องนี้เนี่ยได้พื้นที่ปีกหนึ่งของบ้านเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ขนาดไม่แพ้กันกับห้อง Master Bedroom เลยนะคะ เข้ามาด้านในค่ะ ตรงนี้นะคะ เตียงนอน วางเตียง King Size Queen Size ได้แบบสบายเช่นเดียวกันค่ะ สามารถติดทีวีที่บริเวณปลายเตียงได้นะคะ ห้องนี้เนี่ยเขาจะมีหน้าต่างบานใหญ่เหมือนกันค่ะ เห็นวิวด้านหน้าบ้านนะคะ และพื้นที่โซนด้านหลังค่ะ ก็ยังจะมีในส่วนของ walk-in closet นะคะ ที่เราสามารถที่จะทำเป็นตู้เสื้อผ้าได้สูงจรดฝ้าเพดานเก็บของได้จุใจค่ะ ติดกับ walk-in closet ค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ในห้องนอนที่สองนั่นเองค่ะ ก็แยกโซนแห้งโซนเปียกนะคะ มีหน้าต่างแล้วก็ช่องแสงไว้สำหรับระบายอากาศด้วย แล้วก็หนึ่งเทคโนโลยีนะคะที่ทางโครงการ แกรนดิโอ รามอินทรา วงแหวนเนี่ยเขามอบให้นะคะกับลูกบ้านนั่นก็คือเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Fraser Clean and Cool Air นั่นเองนะคะซึ่งเป็นเทคโนโลยีอากาศสะอาดค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะช่วยกรองเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ แล้วก็ประหยัดไฟรวมถึงสร้างความสดชื่นให้ภายในบ้านด้วยค่ะ ส่วนนี้คือห้องนอนที่สามค่ะทุกคนห้องนอนนี้นะคะอยู่โซนด้านหลังของบ้านนั่นเองนะคะไม่บอกเลยว่าที่ชั้นสองเนี่ยถ้าเราไม่นับห้อง Master Bedroom ห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามมีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะถึงขนาดที่เราสามารถวางเตียงนอนประมาณ King Size Queen Size ได้นะคะในห้องนอนที่สามค่ะตรงนี้นะคะมีหน้าต่างนะคะบริเวณหัวเตียงนะคะให้สองบานด้วยกันนะคะแล้วก็จัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้ครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นชั้นวางทีวีโต๊ะทำงานโต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้าและที่ขาดไม่ได้นะคะในทุกๆห้องนอนค่ะเขาก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวให้และในห้องน้ำเขาคอนเซปต์คือแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้นะคะมีหน้าต่างช่องแสงไว้สำหรับระบายอากาศแล้วก็สุขภัณฑ์ต่างๆนะคะเป็นแบรนด์ดังที่มีคุณภาพนั่นเองค่ะ ทำเลที่ตั้งของโครงการ แกรนดิโอ รามอินทรา วงแหวนนะคะถือว่าตั้งอยู่ในทำเลที่น่าสนใจมากๆนะคะแล้วก็พร้อมในการใช้ชีวิตในทุกๆด้านค่ะถือว่าเดินทางสะดวกแล้วก็เชื่อมต่อกับใจกลางเมืองได้ง่ายด้วยค่ะ ตัวโครงการอยู่บนถนนเลียบวงแหวนกาญจนาภิเษกเชื่อมต่อถนนได้หลายสายเลยนะคะทั้งถนนพหลโยธินถนนสายไหมถนนรามอินทราและถนนสุขาภิบาลห้าและยังอยู่ใกล้กับทางด่วนฉลองรัชด่านจตุโชติทำให้เชื่อมต่อเข้าใจกลางเมืองได้สะดวกค่ะจะไปทำงานในเมืองอย่างถนนลาดพร้าวไปพระรามเก้าไปเอกมัยไปทองหล่อก็สะดวกนะคะหรือจะใช้วงแหวนกาญจนาภิเษกเชื่อมต่อไปโซนต่างๆของกรุงเทพมหานครได้หมดเลยนะคะหรือจะเดินทางไปจังหวัดชลบุรีก็ใช้วงแหวนกาญจนาภิเษกเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์อันนี้สะดวกค่ะ ใครที่จะไปสนามบินสุวรรณภูมิก็เดินทางไปไม่ยากนะคะ ส่วนใครที่สะดวกใช้รถไฟฟ้าเพื่อเดินทางเข้าใจกลางเมืองแล้วแล้วก็รถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีสายหยุดค่ะ นั่งต่อเดียวตรงเข้าสู่ใจกลางเมืองได้เลย แล้วในอนาคตนะคะ จะมีรถไฟฟ้าสายสีชมพูแครายมินบุรี สถานีคูบอนและสถานีรามอินทรา แปดสิบสาม ก็อยู่ไม่ไกลจากโครงการค่ะรอบๆโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยนะคะ จะไปห้างใหญ่ๆ แอร์เย็นๆ อย่างแฟชั่นไอซ์แลนด์และพรอมนาดก็สะดวกนะคะ จะไปเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ก็ได้ หรือจะไปช้อปปิ้งที่เมกะบางนา อีเกียบางนายิ่งง่ายเลยค่ะ ใช้วงแหวนกาญจนาภิเษกเชื่อมไปได้เลยนะคะ ส่วนโรงเรียนดีๆ ดังๆ ที่ได้มาตรฐานก็มีให้เลือกเยอะค่ะ และรวมถึงโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานก็อยู่ไม่ไกลจากโครงการค่ะ วันนี้ HomeReview ค่ะ พาดูบ้านนะคะ กับแบบบ้านอาบิลากันครบแล้วนะคะ ที่โครงการ แกรนดิโอ รามอินทรา วงแหวนนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่แนวคิดใหม่นะคะ Modern European Style นั่นเองค่ะ เป็นบ้านนะคะที่ออกแบบมาให้ตอบโจทย์รองรับการอยู่อาศัยได้หลายเจเนอเรชันค่ะ กับพื้นที่ใช้สอยที่เริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อยสิบหก ตารางเมตร ไปจนถึง สามร้อยยี่สิบ ตารางเมตร กับฟังก์ชันบ้าน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สองถึงสาม ที่จอดรถนะคะ ที่มีห้องซักรีดและพร้อมกับห้องแม่บ้านและห้องน้ำแม่บ้านในทุกๆยูนิตนั่นเองนะคะสำหรับราคาของโครงการ แกรนดิโอ รามอินทรา วงแหวนนะคะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ เก้า ล้านไปจนถึง สิบห้า ล้านบาทค่ะ ซึ่งหมายบอกเลยนะคะว่าราคานี้ในทำเลนี้แล้วก็ใกล้กับทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษกก็ถือว่าเป็นบ้านที่ราคาดี อยู่ในสังคมที่ดีแล้วก็มีคุณภาพด้วยนะคะสำหรับโครงการนี้นะคะตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับแฟนๆที่ดูรายการ HomeReview ด้วยนะคะ แค่บอกว่ามาจากคลิปของ HomeReview หรือว่านำคลิปเนี่ยนะคะมาให้ที่สำนักงานขายดูก็ได้รับสิทธิ์ส่วนลดนะคะ เพิ่มให้ถึง หนึ่งแสน บาทค่ะ แต่โปรโมชั่นนี้นะคะถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้บ้านเดี่ยวหลังใหญ่นะคะ ในสไตล์ Modern European Style นั่นเองนะคะ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ กับฟังก์ชันบ้านที่หลากหลายค่ะ แล้วก็เชื่อว่าเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งสังคมการอยู่อาศัยที่มีคุณภาพ ถ้าสนใจค่ะ แวะมาเยี่ยมชมโครงการได้สำนักงานขาย เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะคะ บางครั้งสิ่งที่ไหมพูดเนี่ยอาจจะเก็บภาพบรรยากาศไม่หมดแน่นอน ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะมาชมโครงการด้วยตาของเราเองนะคะสำหรับ location เนี่ยก็เดินทางง่ายนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะใช้ Google Map ก็สามารถปักหมุดและเดินทางมาได้เลยค่ะ และครั้งหน้า HomeReview นะคะใหม่จะพาไปรีวิวโครงการไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วใหม่คงต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย